แล้วเราก็ต้องเจอสองตัวนะฮะ ตัวแบบเนี้ย โอ้โห ดูครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ มันหนาว เมื่อกี้มันหนาว เดินไม่ออกครับ ลืมกินน้ำยา โอ้โห โอ้โห มาสอง เดี๋ยวนะ ขอมาร์กอีกตัว เอาละครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แนนซี Channel ครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter ทรีดี กันต่อนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลุยใน quest ที่ quest ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ น่าจะ สิบหก นะครับ น่าจะ สิบหก ตอนนี้ผมจะมาหาซื้อระเบิด เราต้องทำการบู๊หนักนะครับ อันนี้เป็นระเบิดเอาไว้จุดชนวน ต้องซื้อนี้ไปด้วย อ่า บูมแมลงนะฮะ แล้วก็ ระเบิด ระเบิดถัง ไป วันนี้ผมจะมาสอนใช้ระเบิดนะครับ โอเค ภารกิจนี้ก็จะเป็นภารกิจที่ ปึ๊บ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  อันนี้ผมทิ้งไว้ก่อนนะ ที่ สิบหก นะฮะ ก็คือให้ล่าหมูป่ายักษ์สองตัวนะครับ โอ้โห เงินรางวัลคือเยอะมากเลยทีเดียว สองพันสี่ร้อย เซน เอาตรงๆยากอยู่นะ <laughs> หมูป่าสองตัว ถ้าเป็นตัวบอสอะยาก ว้าว สวยงามเลยครับผม อันนี้ถ้าเรามาลุย quest ครั้งแรกนะครับ ก็ให้เรารีบจำไว้นะว่าหมูป่าอยู่ตรงไหน เห็นไหมฮะ มันจะระบุตำแหน่งให้เรา เมืองหิมะ แมปหิมะนะครับ อันนี้เป็นกับดักนะครับ อ่า เก็บไป อันนี้อะไรไม่รู้ลืมละ อันนี้แผนที่ อันนี้เป็นน้ำยาชุบลูกธนูนะ เดี๋ยวไว้ผมมาเล่นโชว์วันหลัง อันนี้คือเครื่องดื่มอบอุ่นร่างกายนะครับ เมืองหนาวเราต้องดื่มนะครับ ไม่ดื่ม เอช พี เราจะค่อยๆลดทีละนิดนะ แล้วเราก็จะหนาว เดี๋ยวนะ ผมลืมดูอะเมื่อกี้ เวรแล้ว ผมลืมจำตำแหน่งมันนะเมื่อกี้ <coughs> บอลชมพูอยู่ไหน ลืมได้ไงวะ เมื่อกี้ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวนะ กล้องผมหลุดฮะ โอเค กลับมาละ นี่ตัว ตัวน้องๆมันนี่ ไม่ใช่ตัวใหญ่ อ๋อ นี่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  ตัวใหญ่สิ ใครบอกตัวน้อง โอ้โห เกือบไป โอ้โห สปีดคือเร็วจัดอะทุกคน มาเจ้าหมูอ้วน ขอหนึ่งทีก่อนแล้วกัน กำไร โอ้โห ใจเย็นพี่อ้วน อ๋อ นี่ระเบิดลอยฟ้านะครับ สีเหลือง <coughs> เอามาผิดจนได้ อ่ะ ใช้แบบนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ใช่ระเบิดลอยฟ้าสิ มันจะระเบิดเองครับ ระเบิดนี้ เป็นขนาดกลาง นี่ ปึ๊ก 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 <laughs> ขอระเบิดเล่นมันกันเลย อุ้ย โอ้โห สปีดมันคือสุดยอดนะตัวนี้ แล้วเราก็ต้องเจอสองตัวนะฮะ ตัวแบบเนี้ย โอ้โห ดูครับ โอ้ย เฮ้ย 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 อ๋อ มันหนาว เมื่อกี้มันหนาว เดินไม่ออกครับ ลืมกินน้ำยา โอ้โห โอ้โห มาสอง เดี๋ยวนะ ขอ mark อีกตัว บอล mark บอล mark อยู่ไหน อื้อหือ แพ็คคู่ แพ็คคู่งั้นหรือ ชักจะรำคาญแล้ว มา เออ ก็จะใช้ระเบิดโชว์สักหน่อย เอ้ยระเบิดถังเหลือง เดี๋ยวนะซื้อระเบิดมาคืออะไรเนี่ย ผมวางกับดักเลย ประเด็นคือเราต้องล่อให้มาทางนี้นะครับ เดี๋ยวนะ กับดักเราอยู่ตรงนี้ มามามา อีกตัวไปไหนเนี่ย อ๋อ อีกตัวดีดีดี เรียบร้อย หงายหลังไปดีครับ ขอสามชาร์จเลย โอ้โห อีเวน เสียจังหวะเลยกู โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ น่ารำคาญฮะ เร็วๆ ก่อนที่มึงจะไม่มีโอกาส ป่วนทั้งลูกพี่ลูกน้องเลยนะ นี่ฮะ ตึงครับ ตึง ยัดก่อนเลย ก็เติม เติม กินอาหาร อ่า มันไปอยู่ด้วยกันเนี่ย ข้างล่างนั้น เห็นไหมฮะ แดงแป๊ดเลย สองตัว ตะกี้จำได้ว่าเอาระเบิดถังใหญ่มาอยู่นะครับ โอ้ พลาดพลาด ตุ่มดิ เออ โดนอยู่ โดนอยู่ ว่าผม ผม ผมว่าจะใช้ระเบิดถังใหญ่โชว์สักหน่อยเมื่อกี้ ผิดพลาดมาเลย อันนี้เป็นไอเทมที่เขาให้มานะครับ อ๋อ เป็นมีดสั้น อืม เบาทุกดอก <laughs> โอ้โห ทำเป็นเล่นไป โอ้ย ผมเสียดายมีด เสียดายมีด เสียดายมีด น่าจะเป็นมีดสั้นอาบยาพิษอะไรสักอย่างนะ ผมว่า อือ เก๋าเหรอ เก๋าเหรอพวก ไอ้ดาบใหญ่คือมันกันได้ครับนี่ กันเป็นโล่ได้ โอ้โห โคตรตึงอะครับ อือ เจ้าเขี้ยวยาว แมวผม แมวผมเดสมอลเล่ไปหนึ่งตัว แมวผมล่วงไปหนึ่งตัวแล้ว บอกแล้วมันตึง อื้อ โอ้โห ว้าว ว้าว ว้าวขนาดหนัก เอาละ น้องแมวผมฟื้นกลับมาแล้ว ยัดยาก่อนเลยฮะ อย่าปล่อยไว้นานครับพวกนี้ ไป เดี๋ยวนะ หมูอีกตัวมีไหนวะ อ๋อ นอนอยู่ อืม ปลุกขึ้นมา ไม่พักฟื้นครับ นี่ครับ ฮันเตอร์มืออาชีพนะ เราต้องล่าทีสองตัว เอาเรื่อง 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 โอ้โห ข้าคือฮันเตอร์ที่แข็งแกร่ง นี่นะ เออ คอมโบนรกมาแล้ว คอมโบนรกมาแล้ว อื้อหือ โคตรมันครับ โคตรมัน เก็บดาบก่อน ดูเหมือนว่ามีตัวหนึ่งที่ ฤทธิ์ ฤทธิ์มันเสื่อม ฤทธิ์บอล ต้องย้ำครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ เดี๋ยวย้ำก่อน เดี๋ยวเสียเวลาหาครับ โอเค อือ มา เจ้าอ้วนสองตัว อื้อหือ ถึงกับสเปียร์ฮะ จังหวะนี้ ถึงกับสเปียร์โดดหนีเลย เก๋าเหรอเพื่อน เก๋าเหรอ หือ ลวงไปหนึ่ง ลวงไปหนึ่งครับ ปึ๊ก เออ โดนชน เรียบร้อยฮะ โอ้ บอกแล้วตึง ว้าว ดาบผมพังพอดีฮะ อื้อหือ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือได้ไอ้สองตัวนี่คือคุ้มมากครับ <laughs> ขายทั้งหมู่บ้านได้เลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครที่อยากทำชุดหมูป่าครับ นี่เลย quest นี้เลยนะ drop ของรัวๆได้ ทำ quest ทำ quest เรื่อยๆได้นะ เข้าเรื่อยๆ แต่ละรอบมันก็มีทรัพยากรที่จำกัดนะ นี่หมดแล้ว หมด หมด หมดแล้วฮะ อืม อืม เรียบร้อย